สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok Origin ที่คุ้มกว่าเติมเอง ราคาถูก สะดวก ปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ตอนนี้ทางร้านของเราก็มีโปรโมชั่นราคาอยู่ 2 โปรโมชั่นนะครับ คือโปรแรกใช้ ID Pass โปรที่ 2 ใช้ UID ราคาตามภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ยิ่งเติมมากยิ่งลดมาก OverTopup รับเติมเกมมือถือ ราคาถูกที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย ราคาถูก ปลอดภัย 100% ครับ ทักเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กับผมโตเกียวช่อง kyoziie1st นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับผมในเกม Ragnarok Origin นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ แนะนำนะครับแนวทางเกี่ยวกับการเพิ่ม damage นะครับผมให้อาชีพ Shura ของเรานะครับผมแต่ว่าจะเป็นในส่วนของสกิล เฮลเกตนะครับผมแล้วก็ในตัวของBurning Power นะครับผมไอตัวหมุนเตะนะครับหมุนเตะหมุนต่อยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าไอที่เราเพิ่มมาเนี่ยมันคุ้มกับอะไรนะที่เสียไปหรือเปล่านะครับผม เนาะยังไงเดี๋ยวผมก็ขอข้ามพวกอะไรนะ การอธิบายพวก status อะไรอะไรไปเลยแล้วกันนะครับผมเนาะนี่ที่เราจะมาเพิ่มวันนี้นะครับผมก็คือตัวนี้ Gate of Hell นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ นะครับผม Burning Power นะครับ เพิ่มยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูกันที่ในตัวของ Nebula Path นะครับผม ก็ตัวปกตินะครับหลักๆเราจะใช้ตัวนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของ Shura Gate of Hell นะครับผมคือสิ่งที่เราจะได้ก็คือจะเป็นพวก ระหว่างที่เราชาร์จนะครับผมเราจะได้ stack พิเศษเพิ่มขึ้นมาอีก1นะครับผมชาร์จ5วิก็ได้5 stack นะครับผมเลเวล40เราได้อะไรนะครับแต่ละแต้มนะครับของตัว Power of Two Self เนี่ยนะครับผมเราจะได้ P damage M damage Reduct นะครับผมโดยแต่ละแต้มเนี่ยเราได้แค่ 0.5 นะครับผมเราก็จะถึกขึ้นถึกขึ้นนะฮะสายนี้เนาะ พอตัวนี้นะครับผมขณะที่เราใช้ตัว Burning Power นะครับผมก็คือหมุนเตะหมุนต่อยนะครับผมเราจะถึกขึ้นอีก10%นะครับได้ P damage Reduct M damage Reduct 10%ได้ตัว Ignore PDF อีก101นะครับ100นะครับไม่ใช่ 100%นะครับผมแล้วก็ระหว่างที่หมุนนะครับเรา ได้ P damage อีก 40 เปอร์ นะครับ ในส่วนของ level 80 นะครับผม หลังจากที่เราใช้เฮลเกตนี่นะครับผมเราก็จะได้โล่นะครับตามจำนวนที่มันกล่าวมาเลยนะครับผม 300% ของ P Attack เรานะครับผมบวกกับอีก 6% ของ Max HP เราเป็นเวลา 5 วินาที นะครับผมก็สายนี้ก็ต้องบอกว่าจะเรียกได้ว่าต้อง เหมาะกับสายถึกนะแต่เพื่อนๆบางคนอาจจะแบบสังเกตไม่ออกว่าเฮ้ย มันขึ้นจริงหรือเปล่าวะถ้าเราใช้ใส่ นะครับ โอเค มาเข้าเรื่องนะครับผมจริงๆก็เข้าเรื่องแหละเนาะผมก็มาไล่ดูเฉยๆนะครับว่าเราจะเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับ หลักๆนะครับผมเราก็จะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับผมเราจะมาใช้ตัวในส่วนของ Shura Combo Master แทน นะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือ P Attack กับ Melee นะครับ เนาะที่เราได้ใช้แต่ว่าค่าคีกับคีแดมนี่เราไม่ได้ใช้เลยนะครับผม เราใช้อะไรบ้างจากตรงนี้นะครับผมอ่ะไปดูขั้นแรกนะครับเลเวล20นะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเราเลยนะครับผมถ้าเราใช้ skill ในส่วนของไอ้พวก combo นะครับที่กล่าวมานะเราจะได้ตัว Power of Two Cell นะครับ4แต้มนะครับแต่เราไม่ได้ใช้นะ แล้วที่10ได้อะไรนะครับนี่อันนี้นะครับสิ่งที่เราจะ ได้ใช้นะครับผมแต่ละแต้มของตัว Power of Two Cell นะครับผมเราจะได้P Attack 0.5 นะครับผม ดังนั้นถ้าเรามี 10 แต้มเราได้ 5 เปอร์นะครับ20 แต้มเราได้ 10 เปอร์ นะครับดังนั้นถ้าเรามี 30 40 เราก็ได้สูงสุดถึง 20% นะครับผมสำหรับP Attack นะครับ เลเวล10ล่ะเลเวล10 ก็ไม่เกี่ยวนะครับผม ไม่เกี่ยวเลย เอาเป็นว่าเราไม่ได้อะไรจากตรงนี้เลยยกเว้น P Attack นะครับเราไม่ได้อะไรจากตรงนี้เลยยกเว้น P Attack นะครับแต่ว่าผมก็ได้ทดสอบได้ ต้องบอกว่าใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็คือแรงขึ้น นะครับแรงขึ้นแต่ ต้องบอกว่าตัวบาง ต้องบอกว่า ผมเน้นต่อยที่เฮลเกตอย่างเดียวนะครับผมต่อให้เราจะไปใช้หมุนเตะผมว่า บิวถึกยังไงยังไงมันก็ตายนะครับสู้แบบว่า ต่อยแล้วแบบ อาจจะหมุนเตะด้วยก็ตามแล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมอาจจะแบบไม่หมุนเตะอาจจะต่อยแล้วออกต่อยแล้วออกนะครับผมหรือใครอาจจะหมุนเตะก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆนะครับผม ก็ถามว่าถ้าใส่อันนี้แรงขึ้นทั้งสอง skill ไหมแรงขึ้นทั้งสอง skill นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไป test เลยดีกว่านะครับเนาะ เดี๋ยวเรา ต้อง เปลี่ยนต้องกินอะไรไหมไม่ต้องหรอก นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับ มานะครับเดี๋ยว ผมพาไป test ดูเดี๋ยวผมเอาพวก ออกไป อะไรที่มันทำให้ damage แกว่งผมจะถอดออกนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปใส่ runestone ก่อนแล้วกัน stone อะไรอีก ผมยังไม่เปลี่ยนบิวเลยมั้งโอเค อันนี้ผมใส่เซตอะไรวะ เมืองให้ใช่ไหมใส่เซต PVP อยู่นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรที่ทำให้ แกว่งแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ เดี๋ยว test เลยดีกว่านะเมื่อกี้เราใส่เมืองไฮใช่ไหมเมืองไฮเนาะ มานะครับเดี๋ยวเราจะใช้กันที่ ต้องบอกว่า 40 stack แล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ 40 stack เดี๋ยวเรามาทำให้มัน strength 400 ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมกดยา กดยาเข้าไปนะครับเราก็จะได้ strength รวมที่ 400 พอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะฮะ เราต้องชาร์จต่อยปะเดี๋ยวผมลองยังไม่ชาร์จต่อยแล้วกันนะครับผม537นะครับ เราลองต่อยสัก2หมัดนะฮะ หมัดแรก537นะเอ้ยเดี๋ยวผมขอ เปลี่ยนไหมเอ้ยไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนะครับผมว่าจะเปลี่ยนอย่างอื่นด้วย540 537นะครับ อ๋อผมไม่น่าจะต้องจดไหม หรือเปล่านะครับผมไม่น่าต้องจดหรือเปล่า นะครับ540 537นะครับ โอเค เดี๋ยวลองชาร์จดูนะครับผม ว่าจะ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ128นะครับ 1,228 ล้านนะครับ ใช่ปะ 1,280 ล้านสิ128นะครับ 1,280 ล้านนะครับ มาให้เรามาดูอีกหมัดหนึ่งนะครับ126นะครับผม เนาะก็ประมาณนั้นนะครับผม128 126นะครับผมสำหรับการที่เราชาร์จต่อยนะครับส่วนถ้าเราไม่ชาร์จต่อย มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะผมลืมว่ะ นะครับ137เอ้ย537 537 540นะครับผม เนาะโอเคมาเดี๋ยวเรา มาละลาย stack กันทิ้งนะครับนี่ไงผมก็ใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับหมุนเท่าไหร่537นะครับเท่ากับไม่ชาร์จเลยนะไอตัว burning power นะครับหมุนได้537ปิดด้วย two power นะครับผมเอ้ย burning power นะครับ537นะ มาเดี๋ยวเรา ลองกลับไปใช้นะครับ เนบิวล่านะครับของสายถึกนะว่า damage มันหายไปเท่าไหร่ นะครับผมเราได้ความถึกมาแล้ว damage เราหายไปเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะมาเดี๋ยวเราเก็บ stack ใหม่ นะฮะ เอาโอเคนะครับก็ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมรอ อะไรมาลงไอ้พวกนี้มันหมดก่อนครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเริ่มมาที่ไม่ใช้ก่อนแล้วกันนะครับ 490นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าหายไปประมาณ50ล้านใช่ไหมจาก53 53กว่าๆ54นะครับผมเหลือ49นะครับเอาใหม่ เหลือ49อีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้อีกทีหนึ่งนะครับ หายไปประมาณ 10% นะครับ หายไปประมาณ 10% เนาะ หายประมาณ50ล้าน นะครับก็พอดี 10% นะครับเดี๋ยวเรามาดูชาร์ตต่อยนะครับ ชาร์ตต่อยเรา126 128ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูเฮ้ยอันนี้เหมือนมันชาร์จไม่ติดเลยว่ะ อันนี้น่าจะชาร์จไม่ติดนะครับไม่รู้เป็นไรนะไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่นะครับ นะครับ ไหนดูซิจะเหลือเท่าไหร่116นะครับหายไปเท่าไหร่100ล้านนะครับก็พอดีหลักพันล้านก็คือ 10% นะครับหายไปก็เยอะก็เยอะอยู่นะครับ จะถามว่าแรงขึ้นแบบขนาดนั้นไหมก็ ไม่รู้สินะครับแต่ว่าผมว่าถ้ามันแรงขึ้นมันก็คือแรงขึ้นนะ ถ้ามันแบบเผื่อแบบ ต่อยปิดได้มันก็โอเคนะครับ หายไปประมาณ 10% นะครับผมแสดงว่าไอ้ที่เราเปลี่ยน อะไรนะในเวลาถัดมานะครับผม ต่อยแรงขึ้น 10% นะครับผมเฮลเกตแรงขึ้น 10% มาคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองใช้ตัวนี้ปิดดู ปิดท้ายนะครับผม มันปิดที่เท่าไหร่นะ5เท่ากันเลยก็คือ53กว่าๆใช่ไหม นะครับมารอดู หายไป30ล้านนะครับหายไปประมาณเกือบ 10% เหมือนกัน นะครับผม ก็ต้องบอกว่า ให้เพื่อนๆไปพิจารณากันนะครับผมว่า ไอ้ที่เราแรงขึ้นมา 10% เนี่ย มันคุ้มไหมนะครับกับที่เราเสียไปนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบแบบใช้ตัวBurning Power อยู่แล้วนะครับผม ชอบความถึกชอบใช้แบบ หมุนเตะบ่อยๆนะครับอยู่แล้วผมก็แนะนำให้ ใช้ตัวนี้นะครับผมส่วนใครที่อยากแบบว่าเฮ้ย เอาแรงๆแบบปิด ชัวร์ๆไปเลย นะครับผมก็แนะนำว่าเอ้ยไปลองไปเล่นตัวนี้ลองเล่นตัว Combo Master นะครับผม คือสำหรับผมก็คือแนวทางก็คือ แทบจะ ไม่หมุนเตะเลยนะครับผมปาเต็ม หมุนเตะถามว่านานๆก็นานๆทีใช้นะครับนานๆทีใช้คือต้องบอกว่า พยายามสายนี้คือพยายามเล่นตายให้น้อยที่สุดก็คือจะใช้อย่างเดียวเลยก็คือเฮลเกต นะครับ ใช้อย่างเดียวเลยก็คือเฮลเกต ก็คือจะเข้าออกเข้าออกประมาณนั้นเลยนะครับ ได้แค่อย่างเดียวเลย 40 เปอร์ตลอดนะครับเราได้ Attack ตลอดนะครับผม 18,000 นะครับยืนอยู่ตรงนี้นะครับ strength รวมตอนนี้ก็400นะครับไม่ได้แบบมี buff อะไรพิเศษ ไม่รู้ว่าลืมเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับไม่เป็นไร นะครับตอนนี้ก็มีเป้าหมายว่าจะดันไปสัก 450 ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับผมเนาะเพราะว่าเนื่องด้วยจาก เราต้อง นี่มีตัวนี้นะครับที่เราต้อง คำนวณจาก strength นะสูงสุดได้ ก็เอาตรงๆก็คือเท่าไหร่500เลยนะครับผม ใช่ปะ ต่อมาก็เป็นเสื้อตัวนี้อีกนะครับเสื้อ skill นะครับผมยิ่งทำ strength เยอะได้ก็ยิ่งดีนะครับไม่รวมกับพวกชุดในอนาคตที่จะเข้ามานะครับผมก็ซึ่งสังเกตดูมันจะมีแบบ อะไรนะ แวร์ที่แบบว่าอิงตามค่า stat เราอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมเนาะ นี่นะครับ แต่ละ strength ใช่ไหมเราก็จะเพิ่มพวก damage มาด้วยนะครับ base attack เป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะครับยิ่งเยอะก็ยิ่งดี นะครับผม เนาะ โอเคยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ต้องบอกว่าให้เพื่อนๆลองไปเลือกดูเองนะครับว่าเฮ้ย เราจะเพิ่มความแรงแล้วเราก็แบบสละความถึกทิ้งไปเลยไหมนะครับผมหรือแบบเฮ้ยแค่ 10% เองไม่เป็นไรหรอกมั้งเอาถึกดีกว่านะ มันจะได้แบบเอาชีวิตรอดแต่ถ้าบางคนแบบว่าเฮ้ย มันก็ไม่ถึกเปล่าวะมันก็ตายอยู่แล้วอะไรอย่างงี้เพื่อนๆก็เปลี่ยนมาเล่นสาย ในเวลาพลาดของสาย combo ได้นะครับส่วนใครที่แบบว่าเฮ้ยมันถึกไม่เอาไม่เปลี่ยนนะครับผมก็ยังอยู่ได้นะครับผม damage มันก็เพิ่มมาแค่ 10% แต่เพื่อนๆยังได้ความถึกได้เกาะ ได้อะไรอยู่นะครับผมก็ยังไงก็ลองไปพิจารณากันนะครับว่ามันคุ้มกับ ที่เราจะเสียไปไหมนะครับผมมันคุ้มกับ อะไรนะ damage กับความถึกนะครับคุ้มหรือเปล่านะครับผมยังไงก็ ลองไปแบบ พิจารณากันดูนะครับว่าเปลี่ยนดีไหมนะครับผม เนาะ โอเคยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆเนาะผมก็จะมาต้องบอกว่ามาแนะนำเพื่อนๆบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าสายนี้มัน แรงกว่านะครับผมแต่ว่ามันก็จะเสียในเรื่องของ ความถึกไปนะครับผม เนาะยังไงเพื่อนๆก็ไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมว่า อยากเล่นแบบไหนสไตล์ไหนนะครับผม อยากต่อยล้วนหรือว่าอยากทั้งต่อยทั้งเตะนะครับอยากถึกอยากแรงอะไรก็ว่าไปนะครับผม โอเคยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมกดแชร์ได้ก็ยิ่งดีนะครับผมใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเนาะส่วนใครที่อยากให้อัปเดตตัวละครก็ยังไงก็รอ ติดตามนะครับผมใจกันสักครู่นะครับผมแต่ก็เดี๋ยว ผมจะมาอัปเดตตัวละครให้นะครับผมสำหรับสาย อะไรนะอาชีพ Shura นะครับผมเนาะอันนี้เราก็เพิ่งได้ปรับได้ buff มานะครับผมเนาะ ยัง อาจจะต้องรออีกสักนิดนึงนะครับผมรออะไรมันลงตัวก่อนนะครับ โอเคยังไงเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ถามได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมหรือถ้าเข้าไปสอบถามได้ในแฟนเพจ Facebook นะครับผมลิงก์ก็อยู่ใน description นะ ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับที่คุ้มกว่าเติมเองเติมถูกเติมไวปลอดภัยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมแวะไปใช้บริการร้าน OverTopup ได้นะครับผม เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับผม ช่องทางการติดต่อก็มีทั้ง Facebook นะครับ Line ก็มีเว็บไซต์ของเราก็มีนะครับผมรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับผมยังไงเพื่อนๆสามารถทักเข้าไป สอบถามโปรโมชั่นนะครับผมลิงก์ก็อยู่ใน description นะครับผมได้แปะมาแล้วนะครับผมมีลิงก์ Line ที่ Facebook นะครับผมหรือ เข้าไปเว็บไซต์โดยตรงก็ได้นะครับผม การเติมก็ง่ายนิดเดียวนะครับผมมีทั้งแบบใช้ ID Pass มีทั้งแบบใช้ UID นะครับผมหรือเราอยากจะ อะไรนะเติมเองที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับผมจะมีวิธีสอนในการเติมด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันได้นะครับผมสำหรับร้าน OverTopup นะครับ โอเคยังไงคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆก็เราดูว่าผมจะมาอัปเดตมาแชร์ คลิปแชร์เทคนิคอะไรอีกนะครับผมเนาะ ยังไงเดี๋ยวผมก็จะพยายามนะครับ แวะมาบ่อยๆนะครับผมเนาะ โอเคยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วสวัสดีครับ